รางวัลมอเตอร์ไซค์คืนสุดท้ายนะคะ รางวัลที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ เราแจกกันจริงนะคะ เราไม่ได้โม้เราไม่ได้หลอกนะคะ รางวัลเราออกกันจริงๆนะคะ และเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ที่เราจัดงานนะคะ เราไปสร้างโรงเรียนศูนย์เรียนรู้และศูนย์ฟอกไตให้กับพี่น้องเรานะคะ ขอเรียนเชิญเลยนะคะ เวลาเรายังเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยว3 ทุ่มเราจะจับรางวัลใหญ่นะคะ รูปภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นรูปภาพที่เขาได้รับรางวัลกันไปแล้วนะคะ เราถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานและการยืนยันว่ารางวัลนั้นเราออกจริงนะคะ เราออกกันจริงๆนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ด้านนี้เลยนะคะซื้อบัตรด้านซ้ายนะคะ เราย้ายมาจากไข่ด้านขวานะคะซื้อแล้วนะคะ ให้เขียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้ชัดเจนนะคะ และค่ำคืนนี้นะคะ ท่านอย่าเพิ่งหลับนะคะ ท่านอย่าปิดมือถือนะคะ ท่านน่ะเป็นผู้โชคดีนะคะ ตรงนี้นะคะ ขอเรียนเชิญเลยนะคะสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวกันมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เอาเร็วตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ได้ทั้งบุญได้ทั้งโชคได้ทั้งของรางวัลตรงนี้นะคะ ใบละ20 บาท
เขา
เอาสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวกันมาเลยนะพี่น้องเร็วตรงนี้นะคะ เรามีพนักงานสาวสวยและหนุ่มหล่อให้บริการกับพี่น้องของเรานะคะ สมบุญสมโชคอยู่ด้านนี้เลยนะคะ ใบเดียว20 บาทนะคะหนึ่งเล่ม200 บาทนะคะ พี่น้องท่านใดซื้อยกหนึ่งเล่มนะคะ จะได้บัตรสีเขียวนะคะ เป็นบัตรที่ชิงรางวัลรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่บนเวทีอันนี้นะคะค่ำคืนสุดท้ายนะคะ บัตรสีเขียวเราจะจับรางวัลเพื่อชิงรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่บนนี้นะคะ ซื้อบัตรแล้วนะคะ ให้เขียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ขอบอกนะคะค่ำคืนนี้นะคะ ท่านอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะ ถ้ากลับไปแล้วอย่าปิดมือถือและอย่าเพิ่งรีบนอนนะคะพี่น้องอาจจะเป็นผู้หนึ่งนะคะ ที่โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ตรงนี้นะคะ เอาสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวมาเลยพี่น้องตรงนี้นะคะซุ้มบุญซุ้มโชคเราอยู่กันตรงนี้นะคะ นาบุญ ท่าน ของไทย อยู่ต่อได้อีกนานบุญ สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ ขอเรียนเชิญนะคะ ด้านนี้นะคะซุ้มบุญซุ้มโชคอยู่ด้านนี้นะคะ
ยังให้กำลังใจกันนะคะมาฝนฟ้าตกกันขนาดนี้นะคะ
ตักไข่ปลาพาโชคนะคะ บัตรละ
แล้วมีเพลงหลากหลายเพลงหวานจะมอบความสุขให้สำหรับค่ำคืนวันนี้นะคะ
20 บาทนะคะ 1 ใบ 20 บาทนะคะ ท่านซื้อบัตร1 ใบท่านได้
ก็ ร่วมชม